ครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลง เอฟ ซี เป็นที่รักนะครับ พี่น้องปองฝ่ายมิตรสหาย ชาวเหล็กในนะครับ แล้วก็พี่น้องผู้บริโภคน้ำผึ้งนะครับ ผมพานพึ่งพงษ์ตานประแดกนะครับเออพานชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีนะครับ วันนี้ก็ อยากจะบอกว่านะครับ มีโปรขอบคุณนะครับ โปรขอบคุณเป็นแบบไหนนะครับ โปรขอบคุณก็คือว่า ตลอดฤดูกาลนะครับ ตั้งแต่เดือนห้าที่ผ่านมาแล้วก็หลาย ๆ ปีที่ เราอุดหนุนจุนเจือเราซื้อเราหาเราช่วยกันนะครับ เราสนับสนุนเราติดตามกัน เราเป็น เอฟ ซี กัน ผมเป็น เอฟ ซี ท่านท่านเป็น เอฟ ซี ผมนะครับ วันนี้ก็ นะครับสิบบาทนะครับ ก็ เรียกว่า ราคาโคตรประหยัดนะครับ ประหยัดแบบไหนประหยัดแบบว่านะครับ ปกติก็ยี่สิบบาทใช่ไหมครับยี่สิบบาท อ่าก็ได้ขายเรื่อยๆ ได้ทำเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้อยากจะบอกว่าสิบบาทโคตรคุ้มนะครับยี่สิบเซนสี่หุนนะครับ ปากบานนะครับ คอสั้นตีง่ายถอดง่าย แต้วแนวนะครับ อันนี้คืออทอยสำหรับขึ้นผึ้งนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ ที่เป็นนักล่าเหล็กในหรือว่าชอบหลงไหลในการตีผึ้งหลวง สิบบาทนะครับเราจะรู้ว่า มันสุดยอด สุดๆพี่น้อง สองร้อยกว่านะครับ ใส่ตับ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 นะครับผักเมียเสาเมียเอาแห้งครับโอ้สุดๆนะครับ เดี๋ยวที่ให้เบิ้ง ครับ กำลังอันว่า อีกชุดหนึ่งนะครับประมาณจะ ยี่สิบตัวนะครับ ยี่สิบตัวนี้แล้วแล้วก็จะอันเจียเจียแล้วก็จะส่งนะครับจัดส่งตามอัน ออเดอร์นะครับ ออเดอร์ขอบคุณครับโปรขอบคุณครับพี่น้องเอ้ยเมื่อยแท้แท้ นะครับ อันนี้ มาจากอันอันไล่ในเพจนะครับแล้วก็หน้าไทม์ไลน์อ่า เฟซบุ๊กนะครับเด้อแล้วก็เดี๋ยวจังไหนถ้าว่าพี่น้องทั้งอัน YouTube เนี่ยนะครับเออ เอฟ ซี ทั้ง YouTube เนี่ยนะครับที่เป็นนักล่าเหล็กในที่เอาไปใช้ก็จังว่ากันเดี๋ยวผมที่แจ้งให้ทราบนะครับเดี๋ยวชุดนี้สองร้อยกว่านี่นะครับแล้วแล้วก็อันถ่าเด้อพี่น้องเด้อทาง YouTube นะครับ ครับผม เริ่มลงมือ อันเจียคมแล้วครับเดี๋ยวก็จะได้อันเอาไปให้เขาแพ็คจัดส่งนะครับ ลูกน้องก็หลายแท้ไขว่ไปไขว่มานะครับ อ่ะครับลงมือต่อ เอ้ยมานี่นี่นี่เร็วทำงานเร็วเร็วเร็วแย่งแมว ไป โอ้จัดจะคำก่อนครับกินข้าว แล้วก็จิอันเฮ็ดต่อพี่น้อง กินข้าวกินข้าวกินข้าวผัดกะเพราข้าวกล้อง นะครับรีบกินรีบเสร็จ <laughs> โอ้ยเย็นเบิดแล้วนะครับฟ้าวหลาย อืม เย็นข้าวแฉะๆโอ้ กินไปครับเจ็บอยู่ ชีวิตก็เป็นแบบนี้นะครับ เขาคาปากกันยังเว่าอยู่โอ้ <laughs> เฝ้ากินเฝ้าเสร็จกับเลี้ยวเลี้ยวก็จะอันนี่แหละ เจียตัว ติดต่อ นะครับฝากพี่ๆน้องๆเด้อผู้ใด อยากได้ก็คอยติดตามตอนต่อไปนะครับปูต่อไปครับ อ๋อฝนมาแล้วย้อยแล้วเมะเมะอย่าไปจับอึ่งตัว เอาครับผม ก็ที่เอาไปให้แม่บ้านเขาแพ็คทยอยตุงเลยนะครับของไผก็ทารับเอาเด้อพี่น้องเด้อ อัน จังไหนล่ะ มื่นก็ ที่ได้เจียต่อตีต่อนะครับเอาเจนว่าครบนั่นละนะครับขาจักน้อยเด้อครับเด้อมันจำนวนหลายนะครับเอาเอาเอาไปแพ็คเอาไปแพ็คเอาไปแพ็ค จับอึ่งอีกแล้ว เอาไปให้เขาแพ็คครับ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว